So Bangkok.
สวัสดีค่ะ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะคะ และสำหรับในวันนี้ค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ใน So Love Win นะคะ เป็นการ showcase ในปี 2024 ตอนนี้คุณอยู่กับจูนค่ะ ที่โรงแรม So Bangkok ค่ะ ต้อนรับทุกท่านนะคะ ไปด้วยกับการแชร์ประสบการณ์ไอเดียการจัดงานวิวาห์ความรักชนะทุกสิ่งนะคะ กับที่ So Love Win ในวันนี้ จะพาทุกท่านไปพบกับไฮไลท์ของความพิเศษของที่ So Bangkok ค่ะ นั่นก็คือห้อง ballroom นะคะ ซึ่งมีหน้าจอ LED ที่ใหญ่นะคะ ขนาด9คูณ5เมตรด้วยกันค่ะ ดูสิคะว่าฉากหลังอลังการขนาดไหนมันเลิศมากเลยอะค่ะ ไฮไลท์ที่ 2 ค่ะ ต้องบอกเลยว่าที่นี่คือใกล้สวนลุมพินีที่สุดค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะคุณก็จะได้background ของการถ่ายภาพ เรียกว่าเป็นวิวสวนวิวธรรมชาติสำหรับบ่าวสาวที่จะมีพิธีสงฆ์พิธีตักบาตรนะคะ คุณจะได้background ที่เป็นธรรมชาติอย่างแท้จริง และการเดินทางค่ะ ขอบอกเลยว่าสะดวกมากๆสำหรับ MRT ค่ะ เดินมาเพียงแค่ 2 นาทีเท่านั้น รวมถึงถ้าเกิดว่าใครจะนำรถมาขึ้นลงทางด่วนได้แบบใกล้ ๆ เลยค่ะ และสำหรับในแพ็กเกจงานแต่งงานนะคะ คุณยังจะได้รับค่ะเค้ก 5 ชั้นนะคะ พร้อมด้วยคัพเค้ก 50 ชิ้น หรือว่าจะเลือกเป็นลินแชมเปญแบบเก๋ๆนะคะ ก็สามารถทำได้ นอกจากนี้ค่ะยังมีสมุดเซ็นพร้อมกล่องใส่ซองให้แบบพร้อมๆอีกด้วยค่ะ และสำหรับในการเข้าพักนะคะ ยังสามารถใช้บริการที่ club lounge นะคะ ได้ 2 ท่านจำนวน 1 คืนอีกด้วย คือถ้าจะเสิร์ฟเป็นแบบ long table เสิร์ฟเป็นคอร์สนะคะนี่เลย บรรยากาศของการจัดดอกไม้เห็นไหมคะ สวยงามสีสัน colorful แบบนี้ค่ะก็ขึ้นอยู่นะว่าทางเจ้าสาว พี่สาวเพื่อนสาวต่างๆ ค่ะ อยากจะจัดในรูปแบบไหน นี่คือบรรยากาศของ long table ค่ะ จัดได้สวยงามแล้วก็สดใสมากมีความเป็นธรรมชาติ หรือค่ะถ้าจะเอาใจญาติผู้ใหญ่อยากจะจัดแบบโต๊ะจีนหรือบุฟเฟ่มาดูกันค่ะ บรรยากาศนะคะเรียกว่านั่งทานอาหารแบบจ้องหน้าต้องตากันนะคะ ในโต๊ะกลมแบบนี้อำนวยความสะดวกให้กับผู้ใหญ่ค่ะ แล้วก็ยังมีความสวยงามของดอกไม้อยู่ด้วย ก็เลือกได้นะคะว่าจะเป็นแบบโต๊ะจีนหรือบุฟเฟ่ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ค่ะ และสำหรับนะคะแพ็กเกจงานแต่งงานพิเศษจากโรงแรมโซแบงคอกที่เราได้เตรียมไว้เพื่อวันสำคัญของคุณค่ะ แพ็กเกจแรก minimum ที่ 450,000 บาท คุณจะได้รับสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นส่วนลด 50%สำหรับการนำเข้าของตกแต่ง และค่านำเข้าวงดนตรี ส่วนลด 50%ค่ะ ค่า corkage เปิดขวด ซุ้มอาหารฟรี 1 ซุ้ม 50 เสิร์ฟ เข้าพักฟรี 2 คืนนะคะ ในห้อง pool suite มูลค่า 12,000 บาทจากรีสอร์ทเครือวิรันดา อัปเกรดห้องพักค่ะเป็นโซสวีทในวันแต่งงาน และสิทธิ์เข้าใช้บริการ club lounge ได้ และสำหรับแพ็กเกจสุดท้าย top สุดด้วยการใช้จ่ายขั้นต่ำ minimum ที่ 350,000 บาท ท่านจะได้รับฟรีไปเลยนะคะ การนำเข้าของตกแต่งนำเข้าวงดนตรีและค่าเปิดขวด รับซุ้มอาหารฟรีนะคะสำหรับ 50 เสิร์ฟ เบียร์สด 1 บาร์เรลฟรีค่ะ และห้องพักฟรี 1 คืน ในห้อง 2 bedroom pool villa มูลค่าถึง 13,000 บาทค่ะ จากรีสอร์ทในเครือวิรันดา และที่สำคัญนะคะ ท่านจะได้ขึ้นบิลบอร์ดบนตึกโรงแรมโซแบงคอก 30 วินาทีในวันแต่งงานของคุณ อัปเกรดห้องพักนะคะเป็นโซ VIP Duplex Suite นะคะในวันแต่งงานมูลค่า 100,000 บาทค่ะ และนะคะสำหรับ Top Spender ค่ะ 321 ในงานนี้นะคะ คุณมีโอกาสที่จะคว้าทริปฮันนีมูนพิเศษเลยค่ะ โดยค่ะมีทริปฮันนีมูน 3 วัน 2 คืนกับ 3 ประเทศในฝันค่ะ โดยฮันนีมูนริมทะเลกับห้องพัก Lagoon Water Villa วิลล่าสุดหรูที่โรงแรมโซมัลดีฟณประเทศมัลดีฟนะคะ ยังมีบริการสปีดโบ๊ทรับส่งจากสนามบินด้วย ท่องเที่ยวยุโรปสุดโรแมนติกใจกลางมหานครแห่งแฟชั่น ที่โรงแรมโซปารีสณปารีสค่ะ ทริปฮันนีมูนสุดหรูใจกลางมหานครอันยิ่งใหญ่ ที่โรงแรมโซอัพทาวน์ดูไบณสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในห้อง Astoria Suites ด้วย และสำหรับลูกค้านะคะที่ใช้จ่ายผ่านบัตร KTC ค่ะ วันนี้นะคะมีโปรโมชั่นพิเศษให้คุณถึง 2 ต่อด้วยกันค่ะ ต่อที่ 1 ค่ะ เมื่อท่านนะคะชำระมัดจำค่าแพ็กเกจตั้งแต่ 350,000 บาทนะคะต่อ 1 sales slip ปกติแล้วเนี่ยจะได้คะแนนสะสมที่ประมาณ 14,000 point แต่ครั้งนี้รับเพิ่มไปเลยค่ะ 2 เท่าเป็น 28,000 point ค่ะ ได้ทราบถึงเงื่อนไขและความพิเศษแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปชมกันว่าในงานนี้มีความพิเศษอะไรรอทุกท่านอยู่บ้างค่ะ และนี่ก็คือความสะดวกสบายนะคะ ออกจากลิฟท์ที่ลานจอดรถค่ะ แล้วก็ขึ้นมาที่ห้องบอลลูมชั้น 8 เท่านี้เองคุณก็จะได้มาถึงนะคะ ต้อนรับของคุณทุกท่านค่ะ ด้วยการเดินพรมแดงนะคะทำไมที่นี่จะต้องเป็นพรมแดง เพราะว่าค่ะบรรยากาศของห้องบอลลูมค่ะ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากทาง The Opera House จะเห็นนะว่าผนังค่ะ เขาก็จะได้รับแรงบันดาลใจที่เห็นอยู่ค่ะ เป็นรูปของคีย์เปียโนนะคะ สวยงามเก๋เสียงดี มาถึงจุดแรกเลยค่ะกับการลงทะเบียนนะคะ ระหว่าง 2 วันนี้ที่พอท่านมาลงทะเบียนเป็นเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณจะได้รับค่ะ บัตรกำนัลพิเศษนะคะ gift voucher จากเครือวิรันดาค่ะมูลค่า 1,000 บาท รับฟรีทุกท่านเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ อบอวลไปด้วยความหอมหวานค่ะ เรียกว่าเป็นกิจกรรมเวิร์กช็อปนะคะ เป็น chocolate dip ชวนนะคะ มาทำเวิร์กช็อปเพื่อได้เก็บค่ะ ทั้งความสดชื่นของสตรอเบอรี่ได้นำเอาช็อกโกแลตจากช็อกโกแลตนะคะ เป็นแรงบันดาลใจในวันพิเศษของคุณเป็นการสร้างความทรงจำที่ดีให้กับบ่าวสาวที่มาจองแพ็กเกจที่นี่ด้วย ยังมีนะคะกับในโซนของ showcase เป็นอาหารญี่ปุ่นค่ะ บรรยากาศก็จะถูกนะคะเนรมิตไว้ให้งดงามนะคะ เป็น feel แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นตรงนี้ สวัสดีค่ะ Fulfill Photo Booth วันนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างให้กับแขก
ก็โปรโมชั่นก็คือจะเริ่มต้นที่ 10,000 บาทค่ะ 4 ชั่วโมงสามารถถ่ายได้ไม่จำกัดค่ะแล้วก็ปริ้นได้ไม่จำกัดเลย
4 ชั่วโมงแค่เพียง 10,000 บาทปริ้นได้ไม่จำกัดแขกมา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
300 กว่าก็สามารถ
ก็ปริ้นให้ใช่
ปริ้นให้ได้นะคะ ที่หน้าจอตรงนี้ สวย ต้องขอขอบคุณ Fulfill Photo Booth ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าในงานนี้ค่ะมีอะไรกันบ้างค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กันค่ะที่ Wedding Bee Planner สวัสดีค่ะ อันในงานนี้มีโปรโมชั่นมีความพิเศษอะไรเชิญค่ะ
โอเค เรา Wedding Bee Planner นะคะ Wedding Bee Planner นะคะ จะครบจบในที่เดียวเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น backdrop ขันหมากนายพิธี run คิว และพิธีกรนะคะ แพ็กเกจของเราเริ่มต้นที่ 79,000นะคะ จนถึง 111,900 บาทนะคะ ครบจบในที่เดียว คิดอะไรไม่ออกบอก Big Wedding Bee ค่ะ
ก็ไม่ใช่แค่เรื่องที่แบบเขาลือกันนะคะว่า Wedding Bee เนี่ยเขาดูแลดี เพราะว่าเขาดูแลดีจริงๆค่ะ มาจองได้ในงานนี้นะ มารับโบรชัวร์มาคุยกันก่อนได้ค่ะ ต้องขอบคุณ Wedding Bee ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
คุณแอมที่จะเป็นเซลล์ที่โซลเนี่ยเขาดูแลบ่าวสาวอย่างดีเลยนะ คุณแอมมีอะไรจะฝากไว้ให้ไหมคะ ถึงคุณลูกค้าค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ ต้องบอกก่อนว่างานเรามี 2 วัน 16 17 นะคะ ที่ SO Bangkok ลูกค้ามากันเยอะๆนะคะ งานเริ่ม 11 โมงถึง 1 ทุ่มค่ะ แล้วก็ทุกอย่างเราสามารถเนรมิตให้ลูกค้าได้สวยครบจบที่โซค่ะ
นี่เลยการ์ดแต่งงานเก๋ๆค่ะพาสปอร์ตที่คุณจะได้เดินทางกับคู่ชีวิตของคุณนะคะ แล้วก็ส่งต่อให้กับผู้ที่จะมาร่วมงานค่ะ Manita Wedding
ราคาเริ่มต้นแค่หลักสิบต้นๆแค่นั้นเองถ้าซื้อพร้อมของชำร่วยด้วยอะค่ะ
ค่ะ
การ์ดซองของชำร่วยมีโปรโมชั่นจับเซตให้ด้วยค่ะ ราคาสุดคุ้มเริ่มต้นแค่ 35 บาทเท่านั้นเลย เรามีโรงพิมพ์เป็นของตัวเอง
ค่ะ
ดังนั้นงานดีไซน์ค่ะ ตัวการ์ดตัวของชำร่วยเราสามารถพิมพ์ให้เขา sync ธีมกันได้เลย แล้วก็เรื่องคุณภาพไว้ใจได้เลยค่ะ
อืม
เราเปิดมากว่า
ค่ะ
10 ปีแล้ว
ค่ะ
ใช้ยอดผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน
ค่ะ
แล้วก็ถ้าจองในงานนะคะ มีส่วนลด top up สำหรับท่านที่จองในงานเป็นพิเศษด้วย
คิวของพี่สาวเพื่อนสาวเพื่อนเจ้าสาวแล้วค่ะสำหรับนะคะร้านเช่าชุดค่ะ IRIS RUNWAY
IRIS RUNWAY นะคะ มีชุดเพื่อนเจ้าสาวหลากหลายแบรนด์นะคะค่ะ เป็นแบรนด์ชั้นนำแล้วก็เป็นไทยดีไซเนอร์ชั้นนำของประเทศไทยเลยนะคะ อย่างเช่นชุดนี้ก็มาจากแบรนด์ The Parrot ค่ะ โปรโมชั่นในงานนะคะ ก็จะรับส่วนลดตั้งแต่เช่า 5 ชุดขึ้นไปค่ะ มีส่วนลดทุกแบรนด์เลยใช่ค่ะราคา
เฉพาะในงานนี้เท่านั้น
ใช่ค่ะ ราคาเริ่มต้นหลักร้อยค่ะ มีตั้งแต่ไซส์ XS จนถึง XL เลยค่ะ
ค่ะอยู่กันค่ะที่บูธของ NBL Cinema to Graphy and Film ค่ะสำหรับภาพแห่งความฝันของคุณ ภาพของคุณเนี่ยจะออกมาในรูปแบบไหน งานนี้เขามีโปรโมชั่นอะไรบ้าง ขอเชิญเลยค่ะ
ก็จะมี1คิวนะครับผมเป็นช่วงเช้านะครับสำหรับ2กล้องนะครับผมจะเป็นราคา22,000 บาท 22,000 บาทนะครับส่วนสำหรับ2คิวนะครับผมสำหรับงานเช้าถึงงานเย็นนะครับผม ราคา2กล้องจะแบบจะราคา 44,000 บาทนะครับแล้วก็ราคา3กล้องจะเป็น 52,000 บาทนะครับ ราคานี้เป็นสำหรับราคาในโปรโมชั่นสำหรับในงานนี้เท่านั้นนะครับผม
และทุกภาพที่บันทึกไว้นะคะหากบันทึกจาก TELL วันนี้มีความพิเศษอย่างไรภาพเขาจะสวยงามขนาดไหนและโปรโมชั่นอะไร
ค่ะ สวัสดีค่ะ จากเพจ TELL นะคะ โปรโมชั่นพิเศษสำหรับโซลโดยเฉพาะเลยค่ะค่ะไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือว่าภาพนิ่งวันงานหรือว่าภาพพรีเวดดิ้งนะคะ
เออ ค่ะ
เรามีทั้ง2แพ็กเกจเลย ยังไงก็ให้เข้ามาพูดคุยกัน
ราคาพิเศษกว่าหน้าเพจ
แน่นอนค่ะ สำหรับงาน2วันนี้นะคะ ยังไงก็มาคุยกันได้
และสำหรับนะคะชุดเจ้าสาวค่ะแน่นอนว่าเป็นเรื่องสำคัญในงานนี้ค่ะวานัทเฟิร์สมาอยู่กับทาง SO Bangkok แล้วจะเป็นอย่างไรบ้างติดตามได้เลยค่ะ
ค่ะ ทางแบรนด์วนัทเฟิร์สนะคะ ของเราก็จะโดดเด่นในเรื่องของชุดไทยนะคะ งานปักทุกอย่างค่อนข้างละเอียดชุดยกน้ำชานะคะ ซึ่งตอนนี้กำลังออกคอลเลกชันใหม่ด้วยนะคะ
ค่ะ
ของเราจะรองรับหมดเลยทั้งชุดแต่งงาน ชุดคุณผู้ชายคุณเรามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับในงานนี้ด้วยค่ะหนึ่งคู่จะอยู่ที่ 29,900 บาทค่ะ
ค่ะได้กี่
ได้หนึ่งคู่ค่ะหนึ่งคู่ใช่หนึ่งคู่คือ
หนึ่งคู่ หนึ่งชุดก็คือของเจ้าบ่าวหนึ่งท่านเจ้าสาวหนึ่งท่าน
ใช่ค่ะ
แหวนเพชรแต่งงานจากบุรทิพย์เขานี่นะการันตีเลยค่ะในเรื่องของทั้งคุณภาพมาตรฐานโปรโมชั่น2วันนี้มีอะไรบ้างคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านบุรทิพย์นะคะ มีส่วนลดนะคะ 40% ให้กับลูกค้าของโรงแรมเลยค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะได้นำแหวนเป็นไฮไลท์พิเศษของที่นี่เลยนี่
ค่ะ
สามารถถอดเป็นแหวน
อา
2 วงได้ แล้วก็เทคนิคการทำทองอะค่ะ ซึ่งเราใช้ทอง 3 ชนิดอะค่ะ เข้ามารวมให้กลายเป็นเนื้อลายไม้ แล้วก็เป็นเนื้อเดียวกันในวงเดียวกันด้วยค่ะ
ราคาพิเศษนะคะเฉพาะในงานนะคะว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวมาจองกันได้
ค่ะ แล้วก็เพชรของเรานะคะ ยังมีใบ cer จากสถาบัน GIA แล้วก็ HRD ค่ะ ซึ่งเป็นที่ยอมรับของระดับทั่วโลกอยู่แล้วค่ะ
และนะคะสำหรับในงานค่ะบรรยากาศของเสียงเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างงี้ค่ะขออนุญาตถามเลยว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าอย่างในห้องนี้นะห้องบอลรูมตรงนี้มีแขก300ท่านเป็นโต๊ะกลมเราควรจะต้องใช้เสียงแบบไหนดีคะ
คือถ้าเป็นในบรรยากาศของงานกลางวันธรรมดาเนี่ยนะคะก็คือว่าแนะนำเป็นในส่วนของวง mini band
จ้ะ
mini band เนี่ยนะคะก็คือจะประกอบไปด้วยเครื่องดนตรี3ชิ้นและก็นักร้อง1ท่านนะคะบรรยากาศกลางวันจะสบายๆแต่ถ้าเป็นงานกลางคืนค่ะแนะนำเป็นวง full band ค่ะ
ค่ะ
ซึ่ง full band เนี่ยนะครับจะมีประกอบไปด้วย 5-6 คนนะคะนั่นก็คือมีนักร้อง 1 เครื่องดนตรี4หรือถ้าเป็น 6 คนเนี่ยนะคะจะเป็นนักร้อง 2 และเครื่องดนตรี4เช่นเดียวกัน ก็คือจะเป็นเต็มวงคือบรรยากาศเขาเรียกว่าทำให้เขาเรียกว่าสะกดคนในงานได้อย่างอยู่หมัดเลย
อา
นะคะและก็ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยคือในส่วนของ after party แนะนำเป็น 6 คนเต็ม steam ไปเลยค่ะ ทางเราเนี่ยก็มีบริการดูแลเครื่องเสียงด้วยนะคะ พร้อม Sound Engineer ค่ะที่
ค่ะ
ดูแลตลอดเขาเรียกว่าตลอดรายการเลยมาตั้งแต่เริ่มจนจบและจะมี Sound Engineer อยู่ด้วยตลอดเวลาเลยอย่างแน่นอนค่ะค่ะ
ค่ะ
Vocal Team ค่ะนักร้องหลักของเรานะคะก็คือเป็นน้องเชอรี่ค่ะ Cherry The Voice นะคะก็คือว่าเป็นThe Voice Season 7 นะคะทีมกล้องและทีมโค้ชคิม Trio Band ปกติ 28,000 แต่ว่าในงานนี้ค่ะ พิเศษถ้าจองที่ SO Bangkok นะคะ ลดราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 25,000 บาทเท่านั้น
ค่ะ
Full band 5 คนจาก 45,000 บาท เหลือ 40,000 Full band 6 คนนะคะ จาก 50,000 ลดเหลือ 45,000 พิเศษเฉพาะในงานนี้เท่านั้น
พวกเรานะคะประกอบภาพค่ะ เนรมิตวันสำคัญนะคะให้เป็นไปตามความฝันเลย ไม่ว่าจะเป็นเอลซ่าหรือว่าจะเป็นอยู่บนสรวงสวรรค์เราก็สามารถเนรมิตให้ได้ค่ะ
ค่ะ
โดยที่วันนี้ค่ะเราจะมีโปรโมชั่นพิเศษส่วนลดสูงสุดถึง 25%เลยถ้าซื้อแพ็กเกจภายในงานนะคะ
ใช่ค่ะ ซึ่งค่ะสำหรับในงานนี้นี่ก็คือผลงานของทีมคุณด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ภาพที่สวยงามมีมิติคมชัด และดึงจินตนาการของคุณให้ออกมาเป็นภาพได้แบบนี้ ต้องที่ประกอบภาพโปรโมชั่นพิเศษ เฉพาะที่ SO Bangkok และบรรยากาศทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ที่อยู่ในงาน So Love In Wedding Showcase 2024 ที่ So Bangkok โปรโมชั่นความพิเศษรอคุณอยู่ค่ะ 16 และ 17 มีนาคม ไม่ควรพลาดโปรดีๆ ความพิเศษ ความรักที่จะส่งมอบให้กับทุกคู่ รีบเข้ามาจองกันเยอะๆนะคะ